สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูฝนในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ คลิปนี้ครูฝนจะพาเด็กๆ มาใช้จินตนาการในการฟังเพลง แล้ววาดเป็นภาพ ก่อนที่เด็กๆจะไปฟังเพลงนั้น เราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเรามี กระดาษ ดินสอ สีไม้ หรือสีน้ำ อาจจะสีที่เด็กๆมีที่บ้านก็ได้นะคะ เมื่ออุปกรณ์เราครบแล้ว เราไปเริ่มฟังเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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 
เด็กๆฟังเพลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้าง แต่ครูฝนเห็นว่ามีตัวอะไรนะ ที่มันชอบกระดึบกระดึบน่ารักมากเลย ตัวอะไรคะเด็กๆ เจ้าหนอนนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ครูฝนจะพาเด็กๆ ไปวาดเจ้าหนอนแบบง่ายๆกันนะคะ จากนั้นก็ให้เด็กๆใช้จินตนาการที่ได้ฟังเพลง วาดออกมาเป็นภาพ และอย่าลืมนำผลงานมาโชว์ให้ครูฝนและเพื่อนๆชมกันบ้างนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปวาดเจ้าหนอนกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ